ค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้อยากสอบถามลูกค้านิดนึงครับว่าหลังจากที่เราได้เข้ามาตรวจสอบคุณภาพบ้านแล้วเนี่ยทั้งสองหลังเลยนะวันนี้เราตรวจสองหลังเลยลูกค้ารู้สึกมีความมั่นใจในคุณภาพบ้านมากขึ้นไหมครับหรือว่ายังมีความกังวลตรงไหนอยู่ไหม
ค่ะ
ก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ ยังไง
มากกว่าเดิมอะนะตอนแรกตอนแรกมีความกังวลอะไรครับถึงถึงเลือกใช้บริการตรวจสอบบ้าน
ใช่ ก็ ได้ยินเพื่อนๆพูดมาให้ฟังว่าบ้านมีปัญหาโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยตัดสินใจ หา ช่างตรวจดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ฟังจากเพื่อนๆมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ว่า feedback มันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะ
ใช่ค่ะใช่
ดังนั้นการตรวจเราก็อย่างน้อยเราอุ่นใจว่าเราเดินถือกระเป๋าเข้าบ้านสบายใจแน่นอน เอ่อบริการของพี่โฮมให้อะไรลูกค้ากลับไปกันบ้างครับนอกจากเรื่อง basic ของการตรวจบ้านแล้วเนี่ย
ก็ได้ความรู้เยอะขึ้นเลยค่ะ
สักขอสักข้อได้ไหมครับได้อะไรที่เรารู้สึกว้าวประทับใจเราไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเหล่านี้เลย
เรื่องผ่อนบ้านนี่นะคะ
อืม
<laughs> เรื่องไฟแนนซ์ผ่อนบ้านนี่นะ ว้าวมาก <laughs> ไม่เคยรู้เลย
แล้วของลูกค้า อืม
เหมือนกัน <chuckles> เรื่อง
ชอบเรื่องนี้อะนะ
ใช่ชอบเรื่องนี้
ใช่ เรื่องรีไฟแนนซ์บ้านอะไรอย่างนี้ความหมายมันแตกต่างกันระหว่างรีไฟแนนซ์กับไอ้
retention
ใช่ค่ะ
ใช่นี่ใช่
ซึ่งของของลูกค้าที่โดน
เพราะว่า
ห้าจุดหก มาตั้งหลายปีนะ
ใช่ค่ะ
ของของที่เป็นคอนโดแล้วต้องรีบไปไปปรับนะครับต้องรีบไปปรับ
ใช่
แต่หลายๆคนก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เนาะแต่
ไม่รู้เลย
อืม แล้วเรื่องเงิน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 ทองทองเนี่ยเป็นของ
ไม่รู้เลยจริง
ของต้องรู้อะสำหรับผมนะเงินเงินทอง
ใช่
ๆใช่ค่ะ
ทองเนี่ยถ้าเราเข้าใจเขาเราก็จะสนุกอะ
สำ สำคัญมากเลยเรื่องนี้
ใช่ครับ ดูเป็นเรื่องเล็กน้อยเนาะแต่เราจะต้องเจอเขาทุกสามสิบหกเดือน
ใช่ อืม
เราคิดว่าง่ายไงแบบผ่อนไปเรื่อยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้แบบคิด <chuckles>
ผ่อนลืมลืม ผ่อนไปลืมลืมไปเดี๋ยวก็หมดอะไรประมาณนี้
แต่จริงๆแล้วปลายทาง คำว่าหมดหมดเหมือนกันใช่แต่ปลายทางของคำว่าหมดมันไม่เท่ากันนะ มันอาจจะเป็นห้าหรือแปดอยู่ที่เราแล้วแต่ถ้าเราไม่ไม่ไม่มีข้อมูลเลยอ่ะมันก็จะไปอาจจะจบที่แปด ซึ่งจริงๆเราไม่ควรที่ไปอยู่ตรงนั้นนะแต่เขาก็ไม่บอกเราอะเนาะเราก็เข้าใจได้แต่ตอนนี้ก็ติดอาวุธกันไปแล้วผมมั่นใจเลยว่าเรื่อง refinance retention ไม่อายใครแน่นอนตอนนี้ไปคุยกับแบงก์ก็มั่นใจขึ้นเยอะแน่นอน
ใช่
ราคาตรวจสอบคุณภาพบ้านนะครับ กับบริการที่ลูกค้าได้รับลูกค้ารู้สึกว่ามันเหมาะสมไหมครับ
ก็เหมาะสมค่ะ เพราะว่า หนูคิดว่าว่าเพจนี้ก็น่าจะราคาถูกมากเลยเพราะว่าหนูเคยถามมาส่วนมากก็จะมีแต่หกพันห้าขึ้นอย่างเงี้ยเพราะว่าอันนี้ก็แบบดีก็คือแบบ
อ๋อ อืม
ทำแถมอะไรให้หลายอย่างดูอะไรใช่ค่ะ
ทำรังวัดที่ดินมีบริการฉีดปลวกและ
ใช่
ค่ะ
แถมหลังนี้เกือบ มีไฟท์กับโครงการหนักๆด้วยนะอ่าแต่ไม่มีการเก็บค่าเสี่ยงภัยเพิ่มนะครับ <laughs> หลังนี้ก็เอาเรื่องอยู่แต่ก็เป็นผลดีพอหลังแรกเราไฟท์ผลหลังที่สองก็ได้ผลประโยชน์ผลพลอยได้ไปด้วยและผลประโยชน์ผลพลอยได้เหล่านั้นมันได้ทั้งคู่แต่ถ้าเกิดกลับกันอ่ะเราไม่รักษาสิทธิ์เราเลยอ่ะ ลูกค้าก็จะ อาจจะตัดสินใจที่จะไม่เอาบ้านในโครงการนี้ก็ได้ ลูกค้าอยากจะฝากบอกอะไรกับคนที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขากำลังดูคลิปอยู่ที่เขากำลังจะตัดสินใจซื้อบ้านหรือคอนโดอะไรแบบนี้ครับอยากจะฝากบอกอะไรเขาไหมว่าควรตรวจเองหรือว่า จ้างคนที่เขามีความรู้ความสามารถมาตรวจดีกว่า
จ้างจ้างเขามาตรวจดีกว่าค่ะเพราะว่าบางอย่างเราก็ดูเองไม่เป็น ใช่
เพราะว่า ถ้า บางคนก็แบบว่า อยากแบบว่ามาตรวจเองแล้วก็ใช้ ไอ้ช่างในโครงการแบบ เขาก็ <chuckles> ก็คิดมากอยู่นะแต่ว่าต้องต้องต้องจ้างดีกว่า
ถ้าเจอประมาณนี้ก็ไม่ไหว
ใช่
อย่างของลูกค้าเออไม่ใช่ผมลืมนึกข้อนี้เลยเนาะอ่าทำไมถึงไม่ใช้เอ่อวิศวกรสนามของโครงการเป็นคนตรวจทำไมถึงเลือกเอาบุคคลที่สามเข้ามาตรวจเลย
เพราะว่า อย่างเรานี่แหละเพราะว่าถ้าเป็นงานของเราที่เราทำอย่างเงี้ยเราก็คิดว่ามันดีที่สุดแล้วสำหรับเรา
ครับ อ่าฮะ อือฮึ
แต่ว่าสำหรับคนอื่นเขาอาจจะแบบว่าเออตรงนี้คุณทำไม่ดีไม่ดีอะไรอย่างนี้ไงเพราะว่าเราก็มั่นใจในของเราเนี่ยใช่
อืม
อัดยายขนมยายใครจะตำหนิงานตัวเองแล้ว
อืมใช่
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็เป็นเรื่องปกติเป็น normal sense เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้อยากอยากขอถ้าคนละข้อว่าเอ่อปัญหาที่เราเจออย่างเงี้ยครับของลูกค้าก่อนเนาะแล้วปัญหาไหนของของหลังลูกค้าเนี่ยเป็นปัญหาที่รู้สึกปัญหาเนี้ยหนักใจกับเราที่สุด
ก็คือแบบมีพวกแบบท่อน้ำ
ตัน
ใช่ท่อน้ำตำตันแล้วก็พื้นพื้นนี่ก็คือสำคัญเลยใช่ค่ะแล้วก็พวกแบบปลั๊กไฟอย่างเงี้ย
ยั่ว อืม
ใช่
ใช่แต่พวกนี้แก้ไขได้เนาะแล้วก็จากที่วิศวกรสนามเขามารับแล้วคนนี้เขาน่ารักผมมั่นใจเลยว่าจบแน่นอนจบแน่นอนแล้วอย่างของลูกค้าครับที่เรารู้สึกว่าเรื่องนี้ซีเรียสกับเราเลยอะ มีอะไรบ้าง
เรื่องห้องน้ำรั่วค่ะ
อืม
แล้วก็กระจกกระจกน้ำซึมได้
ซึม
อืม แต่ห้องน้ำรั่วเรานี่รั่วลงมากลางบ้านเลยนะ
ใช่
รั่วลงมาแบบตกใจอ่ะ <laughs> รั่วแบบ
แรงมาก <chuckles>
อืมหลอดไฟมีน้ำไหลออกมาเต็มเลยนะวันนั้นนะคือตกใจเลยอ่ะอืม โอเควันนี้ก็พีโฮมขอบพระคุณลูกค้ามากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ